สวัสดีจ้า คุณยายทิพย์นอร์เวย์หิวก็กินมาอีกแล้วนะคะ พร้อมแคปชั่นสวยๆ ความสุขภายในบ้านไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องสร้างขึ้นเองนะคะ อ่าวันนี้คุณยายก็จะมาตำบักฮุงโซ่อีกแล้ว ท่ามกลาง บรรยากาศแสงแดดและก็สายลมนะคะ แสงแดดและก็สายลมนะคะ
สวัสดีครับ
พาสกัน โกแดนนะ จ้าบาริโก
Jeg må bare erte litt.
ฮะ
Jeg skal bare erte, så kommer jeg tilbake med en gang.
เอ่อป๊าป๊ามาม่าไรซะเนาะ
Nei, ikke ennå, tror jeg.
ฮะ
Jeg vet ikke.
อ๋อ Det kan gå etter. เรื่องกินเรื่องใหญ่คุณยาย คุณยายก็มาตำบักฮุงโซ่ วันนี้อากาศดีมากเลย แต่บักฮุงดีกว่า อยากกินก็กิน อยากกินก็กิน เบิ่งเสียเบิ่ง แต่แซ่บบ่ มีผัวฝรั่งนะ ถ้าเกิดว่าได้คนที่บ่เคยผ่านการแต่งงานมาเลยบ่เคยมีลูกมีแต่ว่ามันก็นะ มันไม่มีอะไรมาการันตีได้ดอก มันบ่มีหยังมาการันตีได้ดอกว่า มันจะดี อันนั้นมันจะดี อันนี้มันจะดีทั้งหมดทั้งปวงนะ คันผัวบ่ดีนี่จบข่าวจบอย่างเดียวนะจ๊ะ จบสวยๆไปเลย ไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากนะ ต่อให้มันจะผ่านการแต่งงานแล้วมันจะแก่มันจะหนุ่มนะ ถ้าผัวไม่ดีมันก็คือจบนะคะ นะ แต่ว่าคันผัวดีจักว่าหนุ่มว่าแก่ผ่านการแต่งงานมาแล้วจากสิบคนยี่สิบคนมันก็บ่มีหยังเกิดขึ้นไม่มีปัญหานะคะ ปัญหาไม่มี ถ้าผัวเราดี ผัวรักเรา ผัวเข้าใจเรา นะ คันสิมาแบบว่ามึงอย่ากินนู่น มึงอย่ากินนี่ มึงห้ามกูเหม็นกระเทียมกู ปะกันโลด เลิกกันโลด นะ แล้วก็เรื่องครอบครัวมันก็เป็นตัวสำรองนะคะ สำรองครอบครัว นะ แต่ครอบครัวเราเขายังไม่ พี่น้องเขายังบ่มักเขาเลยสิเป็นพี่น้องผัวมาฮักมันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ แม่นบ่ เอ๊ะ ไปคิดเยอะคิดมาก ถ้าครอบครัวเรายังบ่สนับสนุนเราจะไปครอบครัวสามีมาสนับสนุน เป็นไปไม่ได้ตำบักหุ่งสองมื้อแล้วบ่แซ่บอ่ะ เป็นกับบักหุ่งหรือเป็นกับหยังวะ หรือว่าใส่ชูรสน้อยไป ก็ใส่ปกติเท่าเดิมนะ อืม บานมันอ่ะกินเถอะ นะ ปกติปรุงรอบเดียวได้ตำบักหุ่งยายเนี่ย อันนี้ปรุงสองรอบ แต่ว่าบักหุ่งมันหลายว่ะ อ่ะ โอ้ย ห่ามันกระเด็น ครั้งนี้แซ่บแน่นอน แซ่บแล้ว ผักเน่า คุณยายมาคุณยายก็อยู่จั่งซี้ล่ะอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวตากแดด เบิ่งภูเขาล้อมรอบเห็นไหมไอ้สิเบิ่งเด้ออากาศดีมากอ่ะไปได้กันเบิดอ่ะเดี๋ยวจะไปถ่ายหิมะให้เบิ่งเด้ออ่ามากินข้าวกินตำบักหุ่งอ่างหน้าอีกแล้วมื้อนี้ตำบักหุ่งนะคะตำบักหุ่งข้าวเหนียวบ่มีมีแต่ข้าวสวยโอ้ยมืดมองไม่เห็นตาลายอ่ะสิไปแล้วมั้งเอากินตำบักหุ่งจ้ะกินตำบักหุ่งเบิ่งยายดำดำคุณยายก็อยู่อีกหนึ่งวันนะคะมื้ออื่นเวลาจังสิได้กลับ กลับบนเขาวันพฤหัสนี้ก็จะโซ่พาร์ทเมนต์อีกแล้วรอบหนึ่งคุณยายตาลายอ่ะอ๋อกินตำบักหุ่งตำบักหุ่งอยู่ผู้เดียวเมียฝรั่งเก็บของ ครอบครัวแกนี่เป็นครอบครัวที่วุ่นวายที่สุดในโลก เมียเก่าเมียใหม่ แฟนเก่าแฟนใหม่เวียนหัวตุบตับ พันละวันวุ่นวาย แต่นี่ดีนะ เมียเก่าบ่มายุ่งวุ่นวายเหมือนเมื่อก่อนเนี่ย เพราะว่าน้องสะใภ้น้องสะใภ้บอกแกรี่นะเขาเป็นฝรั่ง เป็นฝรั่งเขาก็ยังทำใจบ่ได้เลยเว้ยแต่ใจฉันเป็นคนไทยฉันมาจำทำใจ แต่ว่าเมียเก่าน่ะก็ยังมายุ่งวุ่นวายเมื่อมายุ่งวุ่นวายกับผัวนะเขาเลิกกัน แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เลิกเป็นพ่อเป็นแม่นะเขากลับมาไปมาหาสู่แม่ปู่พ่อย่าเก่า คือจังเบิ่งหนังนะนั่งดูละครเวลาเวลาพอปู่กับแม่ย่าเนี่ยนัดกินข้าวก็ต้องนัดสองรอบ รอบหนึ่งก็กินกับสะใภ้ใหม่ รอบหนึ่งก็กินกับสะใภ้เก่า คุณยายก็เจอ บางทีก็เจอรอบกับสะใภ้เก่า อันนี้ก็เจอรอบกับสะใภ้ใหม่ ม่วนอยู่จ้ะวุ่นวายแต่อย่าลุกนะ ลุกปุ๊บเสียมาปั๊บ คนที่โดนเจาะดากน้ำหลัง นินทา นินทาคักกว่าคนไทยอีก ตอนหน้านี่ยิ้มเปื่อยๆอ่ะ พอเข้าไปปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้นินทาคุณยาย เข้าใจเลย คันคุณยายทุกข์ก็เสียหมากัน ก็อย่า เอาที่สบายใจ นินทาไปโลด บ่ได้ยิน ก็บ่สนนำ เพิ่นเว้าว่า อั่น แม่นไทยอยู่ข้างบ้านนั่น กินอาหารนอร์เวย์ คุณยายว่าก็แล้วแต่เขา เพราะว่าฉันกินอาหารไทย ว่าฉันกินอาหารไทยยัง ไม่น่าจะได้นะคะ แม่ผัวลูกสะใภ้ คันไปสนใจเบิดซุอย่างเป็นโรคประสาทเดะ เพราะว่าก็เป็นอยู่แล้วไง เข้าใจบ่ ประสาทอยู่แล้ว อันนี้แหมซื้อมาน่ะใหม่ๆอะบ่กินดอกสวยๆอะ จอบจะให้มันเน่าก่อนจั่งกิน คนน่ะ เข้าใจเพื่อน คุณยายเนี่ยบ่เข้าใจเจ้าของ เอาส่ำนี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวสิพาไปย่างรอบๆกินอิ่มก่อน ภาพเรื่องสวยๆ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ วิวรอบๆ หิมะยังทันได้ละลายเบิดเลยเห็นบ่ วิวรอบๆกระท่อม อันนี้เครื่องปั่นไฟ อันนั้นห้องส้วม ห้องส้วมกับห้องเก็บฟืน เบิ่งแหน่คุณยายมาเฮ็ดให้เขา ปานนั้นว่ากูบ่ดี เบิ่งกูมาเรียงฟืนให้ว่าซั่น คุณยายมาเรียงฟืนให้ว่าซั่นเบิ่งแหน่ ขนจากรถ อันนี้ก็เป็นส้วมนะคะส้วม อันนี้ใส่เบิ่งส้วม มันก็จะไม่ได้สวยสักเท่าไหร่เนาะส้วม ส้วมฝรั่ง เอามาหาทายส้วมให้กันเบิ่ง เอาก็ให้เบิ่งเนาะส้วมอุดเดินดู ส้วมข้างนอก ไป เรา ไปเดินเล่น ไปย่างเล่น เบิ่งหิมะบ่ทันได้ละลายเลย หิมะยังละลายไม่หมด มันจะเป็นแฉะแฉะจักหน่อยเพราะว่ามันหิมะกำลังละลาย เสร็จแล้วคุณแม่ก็ปวดท้อง อ่ะไปเดินย่อย กินแล้วอ้วนคักยายอ่ะ เห็นไหม ไปเอาเสือ เสือคุณตา เสือบ่แก่เลย จอบเบิ่งดูมันเฮ็ดหยังกัน ไปเดินย่อย ช่วงนี้ก็บ่มีเห็ดมีเหิดให้เก็บหรอก แต่ว่าบนเขามันบ่ค่อยขึ้นดอกเห็ดน่ะ มันหนาวเกิน ปลาบ่ บ่มีดอกปลา อ้าวหม้องนี้น้ำมันคือ ขัง